ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว elephant นะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัว elephant one two three four เอ่อ buffalo buffalo zebra มังกร dragon นี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกก็คือเจ้า elephant แอฟริกา elephant แอฟริกา elephant แอฟริกา elephant เอเชีย elephant เอเชีย
โอ้ชนกันแล้ว
เอเชีย อืม แอฟริกา เอเชีย โอ้โหโอ้โห สู้แอฟริกาไม่ได้ โอเค
วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ
เอ่อ elephant เอ่อ mammoth mammoth yeah mammoth versus แอฟริกา โอเค เอ้ยเย่โอ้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 นี่นะทุกคน โอ้โห ว้าว ว้าว แมมมอสเอ้แมมมอสแมมมอสดูแมมมอสโอ้โห แมมมอสแข็งแกร่งกว่านะ โอ้ดีหลบไปเลย โอเค เจ้าแมมมอส elephant แอฟริกา เอ่อ แมมมอส แมมมอสยักษ์ เจอกับแมมมอสเล็ก เย้โอ้โหโอ้โห ตัวนี้สุดยอดเลย โอ้เอาไหม เอา one two three let's go โอ้โห ว้าว โอเค สุดยอด โอเค buffalo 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 let's green versus โอเคโอ้โอเค let's go ว้าวโอ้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 ฮิฮิโอเค zebra ม้าลาย zebra ไปเลย let's go zebra โอเคทุกคน dragon dragon ไปเลยวิ่งแข่งกันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก buffalo อะตูตูเย้โอเค ทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย